一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵。
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักศึกษากศน.อำเภอสนม โดยมีสมาชิกดังนี้
ผมนายพุทธินันท์ พิภพมา ระดับม.ต้น เป็นตัวแทนของตำบลแคน
ผมนายกิติศักดิ์ เชื้อชัย ระดับ ม.ปลาย ตัวแทนของกศน.ตำบลโพนโก
และดิฉันนางสาวกมลฉันท์บุญมยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตัวแทนกศน.ตำบลโพนโก โดยมีครูที่ปรึกษาโครงงานดังนี้ 1. คุณครูกนกพิชจิตหนักแน่น คุณครูกศน.ตำบลโพนโก 2. คุณครูวริษฐา พวงพอก คุณครูกศน.ตำบลแคนค่ะ ขอนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่องขยะแต่ไม่แขยงนำมาแปลงเป็นอิฐบล็อกค่ะ ที่มาและความสำคัญ ปัญหาขยะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเทคโนโลยี แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากเราทุกคน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้การคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ คือการลดขยะที่ตัวเราเอง ครอบครัว หมู่บ้าน หรือชุมชน นักศึกษากศน.อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เห็นความสำคัญในส่วนนี้ จึงคิดว่าจะทำอย่างไรจึงจะสามารถลดปริมาณขยะพลาสติกที่เป็นบรรจุภัณฑ์ของในครอบครัวเรือน เช่น เหยือกน้ำ ขวดเครื่องสำอาง ขวดแชมพู ขวดน้ำยาซักผ้า ขวดน้ำมันเครื่อง ของเล่น ขวดนม โต๊ะ เก้าอี้พลาสติก เป็นต้น ซึ่งเป็นของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่กลายเป็นขยะให้หมด ทั้งยังสามารถนำขยะมาใช้ประโยชน์และเกิดมูลค่าได้ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย จึงได้ศึกษาหาข้อมูล และจัดทำโครงงานขยะแต่ไม่แขยงนำมาแปลงเป็นอิฐบล็อก วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อนำขยะพลาสติกมาทำเป็นอิฐบล็อก 2. เพื่อลดปริมาณขยะพลาสติกในครัวเรือน ชุมชน 3. เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ในอนาคต สมมุติฐานของการศึกษา ขยะพลาสติกเหลือใช้สามารถนำมาทำเป็นอิฐบล็อกสำหรับก่อสร้างหรือตกแต่งได้ ขอบเขตของการศึกษา ขอบเขตของประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักศึกษากศน.อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์จำนวน 10 คน กลุ่มตัวอย่างนักศึกษาระดับชั้น มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์จำนวน 10 คน ขอบเขตของเนื้อหาที่ใช้ในการศึกษาการทำอิฐบล็อกจากขยะพลาสติก ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต 2. ได้ความรู้จากการศึกษาไปเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ 3. ขยะพลาสติกสามารถนำมาทำเป็นอิฐบล็อกสำหรับก่อสร้างหรือตกแต่งได้ 4. ช่วยลดปริมาณขยะและรักษาสิ่งแวดล้อมได้ 5. ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสร้างโอกาสในการสร้างรายได้ในอนาคต
วัสดุและอุปกรณ์ในการดำเนินงาน 1. ปูนซีเมนต์สำหรับก่อ 2. พลาสติกประเภทโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง ได้แก่ เหยือกน้ำ ขวดเครื่องสำอาง ขวดแชมพู ขวดน้ำยาซักผ้า ขวดน้ำมันเครื่อง ของเล่น ขวดนม โต๊ะ เก้าอี้พลาสติก 3. หินฝุ่น 4. น้ำ 5. แบล็กเกอร์ 6 แบบบล็อกแบบ 7 กะละมัง 8 แปรงทาสี 9 พลั่ว 10 กระดาษทราย
ต่อไปเรามาชมขั้นตอนวิธีการทำได้เลยค่ะ
ขั้นตอนในการทำอิฐบล็อก 1. นำหินปูนซีเมนต์1ส่วน พลาสติกบด3ส่วน หินฝุ่น2ส่วน น้ำครึ่งกิโลกรัม 2. นำส่วนผสมที่ได้เทลงไปบล็อกแบบตามที่เราต้องการ 3. ปาดหน้าบล็อกให้เรียบและเคาะไล่ฟองอากาศ ให้ส่วนผสมอัดแน่นเข้ากัน 4. นำไปตากแดดจนแห้งและแกะออก 5. ขัดผิวให้เรียบกระดาษทรายและทาแลกเกอร์เคลือบผิวเพื่อความสวยงาม การดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงงานเรื่องขยะแต่ไม่แขยงนำมาแปลงเป็นอิฐบล็อกโดยการนำพลาสติกประเภทโพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง ได้แก่น้ำหนึ่งเหยือก เครื่องสำอาง ขวดแชมพู ขวดน้ำยาซักผ้า ขวดน้ำมันเครื่องของเล่น ขวดนม โต๊ะ เก้าอี้พลาสติก มาผสมกับวัสดุทำอิฐบล็อก ผลปรากฏว่า วัสดุต่างๆที่นำมาใช้ผสมส่วน สามารถจับตัวกันได้ดี เนื่องจากพลาสติกที่นำมาใช้ประเภท โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง เป็นพลาสติกชนิดที่มีความหนาแน่นสูง โปร่งแสงน้อยกว่าโพลีเอทิลีน แข็งแตกยาก ทนต่อการละลายจากความร้อนเมื่อนำมา ทำเป็นอิฐบล็อก จะทำให้เกิดความทนทานสวยงาม ขัดขึ้น ขัดขึ้นเงาได้ผลิตภัณฑ์อิฐบล็อก สำหรับก่อสร้างและตกแต่ง ที่สวยงาม แข็งแรง น้ำหนักเบา ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกในครัวเรือนชุมชน และลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสร้างโอกาสสร้างรายได้ในอนาคต
สรุปและข้อเสนอแนะ พลาสติกสามารถใช้มาเป็นอิฐบล็อกและสิ่งก่อสร้างได้ และช่วยลดปริมาณขยะในครัวเรือนชุมชนได้ในอัตราส่วนที่ผสมกัน ในอัตราส่วน 1 3 2 คือ ปูนซีเมนต์ 1 ส่วน พลาสติกบด 3 ส่วน หินฝุ่น 2 ส่วน ในการใช้พลาสติกที่มากกว่า ในอัตราส่วนอื่นๆ เพราะพลาสติกที่นำมาบดให้ละเอียดจะมีคุณสมบัติคล้ายหินฝุ่นที่เชื่อมต่อระหว่างปูนซีเมนต์และน้ำให้เกาะตัวกันดีเป็นก้อน ทำให้เราต้องใช้ปริมาณในอิฐบล็อกในการทำอิฐบล็อก แต่ละก้อนช่วยลดต้นทุนในการใช้หินฝุ่น นั่นหมายความว่าการที่เราทำอิฐบล็อกจำนวนมากเท่าใด เราก็จะ ใช้ขยะจำนวนมากเช่นกัน ซึ่งในการทำให้ปริมาณขยะและในครัวเรือน แต่ละชุมชนลดลง และช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญมาก และช่วยลดภาวะโลกร้อนในนวัตกรรมที่มีประโยชน์ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและสร้างโอกาส และสร้างรายได้ในอนาคต
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ